ขออนุญาตกราบทักทายสำบายดีงามๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าจะอยู่ทั้งภายในแล้วก็อยู่ต่างประเทศ ผู้ที่เป็น เอฟ ซี แล้วกับผู้ที่บ่ทันได้เป็น เอฟ ซี แต่ว่ามาซ่อมเบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดมินน้องฟ้า คลิปใดก็คลิปนั้นพี่น้อง ฟันธงเลยถูกด่า ถูกไผด่าก็ถูกคนลาวภายในประเทศเองนี่ล่ะมาคอมเมนต์ด่าแอดมินเนาะก็อย่าเถาะก็หวังว่าในสิ่งที่เขาด่าไปหั้นเขาคงจะได้ความรู้บ่หลายก็น้อยและในสิ่งที่แอดเว้าเนาะ อ่าบ่แม่นว่าเบิ่งแต่หัวข้อก็ด่าเลยบ่ฟังหยังทั้งนั้นแอดมินเห็นหลายแล้วเนาะในคอมเมนต์น่ะเชื่อบ่ว่าเราบ่สามารถสิเถียงชนะคนประเภทนี้ได้เลย คนประเภทที่เถียงเก่ง แถเก่ง รู้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องของเจ้าของเอง อืม พอสิเดาได้บ่เรื่องหยัง ประเด็นก็เรื่องเก่าหั้นแหละเนาะ แอดมินบ่ได้เว้าเด้อเรื่องเนื้อหาข่าวที่ว่ามีการปะทะเดือดระหว่างทหารลาวกับกลุ่มบ่ฮู้ฝ่ายนะ แอดมินบ่ได้ลงลึกเว้าว่าฝ่ายใดอิหยังจั่งใดเนาะ ที่ผ่านมาก็บ่เคยลงลึกเรื่องข่าวนั้น แอดมินจะเว้าในประเด็นของที่ว่า อ่า สาเหตุที่ว่าเกิดการปะทะแล้วมีลูกปืนมาตกอยู่ไทย แล้วทางไทยเขาเจ้าก็แจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วก็มีการออกคงออกข่าวเนาะ อ่า และณที่นั่นน่ะพี่น้อง มันก็บ่ผิดใดสิ่งที่เขาออกข่าว เพื่อให้ประชาชนรับรู้ คนลาวเองบางคนก็รู้จากข่าวไทย ไทยเอาออกข่าวจั่งรู้ อันนี้เขาออกข่าวคือบ่ผิดเลยเดะ แอดนี่เห็นดีเลย แต่ว่ามีบางคนเนาะ บางกลุ่ม บางก้อน ที่ยังเชื่อว่าข่าวที่เขาเอาออกนั่นเป็นข่าวปลอม อ่า ข่าวบิดเบือนความจริง บ่แม่นความจริง ถ้าเป็นความจริงเป็นหยังทางลาวคือบ่ทันได้ออกข่าว อ่ะ บางคนว่าแบบนี้ บางคนบอกว่า อั่น ทางลาวก็บ่ทันได้ออกข่าว แต่ว่าทางไทยเป็นหยังคือเอาไปออกข่าวกันโครมโครมแหละ ตี อ่า เพิ่มสีตีไข่ไปว่าข่าวมันเป็นไปจั่งซั้น ข่าวมันเป็นไปจั่งซี้ เออ บางคนมาคอมเมนต์ไว้แบบนั้น รวมทั้งคลิปแอดมินที่เอาออกในเทื่อก่อนคือกัน โอ้ย พี่น้องถูกรุมขนาดเลย นี่แหละพี่น้องเอ๋ย ถึงบอกว่าเราบ่มีวันที่จะเถียงชนะกับคนพวกนี้ พวกใด พวกที่มีสมองปิ้นกลับ ขออนุญาตเด้อ บ่ได้เว้าคนลาวเบิดซุคนเด้อ มีคนลาวหลายคนก็มาคอมเมนต์ในแนวที่ว่ามีวุฒิภาวะ มีความรู้ มีระดับการศึกษา ระดับมันสมอง ไอ คิว สูง แอดมินยอมรับเลย แต่ว่าบางคนนี่ โอ้โห พี่น้อง ไอ คิว นี่โต๊ะสิเฝ้าเรือนนี่ยังสูงกว่าอีกเนาะ อ่า ประเด็นคลิปนี้สิขออนุญาตเว้าเพิ่มเติมน้อยหนึ่งเนาะในเรื่องของที่ว่าทหารได้รวบโตสองคนเนาะที่ว่าเป็นโจรหั้นนะเป็นผู้ร้ายว่าซั่นซะก่อความบ่สงบที่ว่าจากเหตุการณ์ปะทะเดือดนั่นแหละ จับได้สองคนและเป็นหน้าตาคือคนม้งเนาะตามสื่อโซเชียลภายในประเทศลาวก็บอกว่าเป็นเป็นคนม้งเนาะแต่บัดนี้เชื่อบ่พี่น้องว่า มีคนเอาไปออกข่าวแต่ละช่องนะมีคนลาวนำไปคอมเมนต์อีกว่าม้งมาแต่ไทยหั้นแหล้วว่าซั่น <laughs> ถึงจะจับคนร้ายได้ก็ยังแถไปต่ออีกเนาะว่าม้งมาแต่ไทยซ้ำบ่หนำพี่น้องเรื่องขวดน้ำก็มาเป็นเหตุเอามาโยงใส่กันเสยเนาะอืมก็บ่เป็นหยังเนาะเขาอยากโยงก็โยงหั้นนะแต่ว่าแอดมินก็สิเล่าข่าวต่อไปอีกเนาะก็คือขวดน้ำที่ว่าจับได้มีห่อข้าวมีกระสุนมีวอลกี้ทอกกี้นั่นนู่นนี่หั้นนะขวดน้ำมันเป็นน้ำยี่ห้อแบรนด์จากประเทศไทยเป็นเออ เขาก็โยงว่า นี่ ขวดน้ำมาจากไทยแสดงว่าพวกคนร้ายนี่มาจากประเทศไทยแบบนี้นะ อ่าแอดมินเห็นหลายช่องอยู่เพิ่นเอาไปลง แล้วก็คนลาวก็นำไปคอมเมนต์ว่าม้งก็เป็นม้งมาจากไทย มาคอมเมนต์ในช่องแอดมินก็คือกันว่าม้งมาจากไทยแอดมินก็ได้เข้าไปตอบเนาะว่าม้งอยู่ประเทศลาวก็มีคือกันเนาะบ่ว่าแต่ม้งอยู่ประเทศไทย อยู่ประเทศลาวก็มีชนเผ่าม้งคือกันเนาะฉะนั้นแล้วความจริงมันบ่ทันได้มีข้อสรุปเฮาอย่าฟ้าวไปโยนใส่กันว่า อันผู้นั้นเป็นแนวนั้นผู้นี้เป็นแนวนี้เนาะแอดมินเว้าตามเนื้อเรื่องที่ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นอัปเดตสถานการณ์ เพียงเท่านั้นเนาะแอดมินบ่ได้ลงลึกเรื่องเนื้อข่าวไผเป็นจั่งใดแต่ว่าคนลาวเราบ่ฟังที่แอดเว้ามาด่ากันกระหน่ำซ้ำเติมเข้าไป นี่แหละบ่งบอกถึงวุฒิภาวะระดับมันสมองเนาะพี่น้องเนาะเออ มันบ่งบอกถึงอ่ากำพืดอืม เก่งเนาะด่านี่เก่ง แถนี่เก่งรู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตัวเอง แล้วก็โทษทุกคน ยกเว้นตัวเอง เนาะข่าวผู้ใดเอาไปออกนำไปด่าเบิดนี่แหละจะแม่นว่าซาดบ่พากันเบิ่งข่าวเนาะคนลาวเราหั้นนะอีตนในแนวนี้คันคันสมมุติว่าสิไปเรียนหนังสือใหม่นี่ก็อีตนได้ <laughs> อีตนครูสอน เพราะว่าหยังสิไปเก่งกว่าครูสอนอีกสิไปรู้ทุกเรื่องกว่าครูสอนเขาอีกลำบากครูสอนเขาอีกเนาะบางคนบอกว่าไปเรียนหนังสือมาใหม่เนี่ยอู้บ่ได้บ่ได้เกินเยียวยา บางคนว่าจิตมันป่วยแหละมันมีสมองปิ้นกลับ อย่างเช่นว่าอ่ามีคนโพสต์ด่าประเทศไทย แล้วก็มีคนลาวเข้าไปคอมเมนต์ด่าตื่มอีกในเพจนั้น แต่ว่าสมมุติว่าเราเอามาเล่าว่า มันเกิดอิหยังขึ้นว่ามีคนไปโพสต์ด่าแล้วมีคนไปคอมเมนต์ด่าเชื่อบ่ว่าคนมันด่าเราผู้เอามาเล่าต่อ นี่แหละเนาะเขาเอิ้นว่าระระดับมันสมองมันอ่าต่ำส่ำใด แล้วก็มีแนวคิดที่ว่าปิ้นกลับ สมองซีกซ้ายซีกขวานี่ทำงานกันบ่เป็นระบบระเบียบเนาะ อ่า คือความคิดในการประมวลผลนี่มันสิย้อนแย้งกับความเป็นจริง คนลาวบางคนเด้อต้องขอวงเล็บไว้ใหญ่ๆเลยว่าบางกลุ่มบางคน เขาสิพยายามสะกดจิตตัวเองไว้ สะกดจิตแบบใด สะกดจิตว่า กูนี่ถูกต้องแล้วข้อมูลที่กูได้มานี่ถูกแล้วบ่ฟังไผ ผู้ใดเอาไปเล่าข่าวแบบใดก็นำไปด่าเขา ไปเว้าว่ามันบ่ถูกบ่ต้อง อืม สิ่งที่เจ้าของได้เสพ สิ่งที่เจ้าของได้รับได้รู้ สิ่งที่เจ้าของมโนขึ้นมานี่ถูกต้องที่สุดแล้ว อันนี้คือพยายามสะกดจิตเจ้าของไว้ อืม อันนี้แอดมินก็บ่ได้ว่าสิไปโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด้อ อันนี้แอดมินเว้าในส่วนของกระบวนการคิดของคนลาวบางกลุ่มนะ มันยังย้อนแย้งกับความเป็นจริง แล้วก็สวนทางกับชาวโลกเขาคิด ถ้าสิพัฒนาประเทศชาติ เป็นหยังระดับมันสมองของคนภายในชาติคือบ่พัฒนาขึ้นไปนำเนาะ เป็นหยังคือมีแนวคิดแบบนี้ เบิ่งเหตุและผลน่ะแหมเนาะ เบิ่งเหตุและผลว่าเขาเว้าถึงหยัง เออ เขาเว้าถึงหยัง เขาด่าหรือบ่ด่าก็ให้ฟังให้เข้าใจให้มาคิดประมวลผล วิเคราะห์ออกมา เออ เขาบ่ได้ด่าก็สิไป ไปว่าเขาด่าไปร้ายเขาก่อน บ่ฟังหยังเบิด นี่แหละ เขาเอิ้นว่าคนง่าว นี่แหละพี่น้องเอ้ย แอดมินถึงบอกว่าคันสิเถียงกับคนประเภทนี้บ่มีทางชนะแน่นอน เพราะว่าคำแรกที่เขาจะด่าก็คือ เขาจะด่าแบบนี้เด้อ สไตล์ของคนลาว ขึ้นต้นเลย ลูกอีกะลี เขาว่าจั่งซี้ อีกะลี อืม บางคนก็มาแถมมานำอีกะลีพัทยาว่าซั่น บางคนก็มาได้เมื่อวานนี้มีได้ อีแฮง อิหยังก็อีแรงงานต่างด้าวชั้นต่ำว่าซั่น โอ้โห ด่า ด่าว่าแอดมินเป็นแรงงานต่างด้าวชั้นต่ำว่าซั่น โอ้ย ขอโทษมัน มันมา มันบ่ถูกเนาะ เพราะว่าแอดมินบ่ได้เป็นแรงงานต่างด้าวชั้นต่ำหั้นนะ เจ้ามาด่าว่าแรงงานต่างด้าวชั้นต่ำนี่คือ คือด่าคนลาวหลายๆคนที่เขาเจ้าตั้งใจทำมาหากิน เขาเป็นเสาหลักของครอบครัว เจ้าด่าเขาว่าเป็นแรงงานต่างด้าวชั้นต่ำ แต่เขาอาจจะเป็นฮีโร่ของลูกเขา เป็นฮีโร่ของพ่อของแม่ เป็นเสาหลักภายในเรือนช่วยเหลือ อุ้มชูครอบครัวเขาอาจจะเป็นคนดีที่สุดในครอบครัวก็ได้ เจ้าไปด่าเขาว่าแรงงาน อ่า ต่างด้าวชั้นต่ำ บ่สมควรเลย บ่งบอกถึงวุฒิภาวะเจ้า บ่สมควร บ่สมควรอย่างยิ่งแอดว่านะ ด่าบ่เนียนไปเรียนมาใหม่ โอเค พี่น้องสิขอลาลงหานละ เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวเขานำมาด่าอีก แอดมินรอรับแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สำบายดี